ส้มตำทุเรียนป้าน้องก็เสร็จแล้วนะคะ มันจะรสเปรี้ยว เค็มแล้วก็หวานตามนิดหน่อยค่ะ อันนี้เป็น เอ่อมันกำเนิดที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ทุเรียนไม่สุก บางทีมันยังไม่สุก ค่ะ เขาก็เอาลองมาตำทุเรียนเป็นส้มตำทุเรียนนะคะ เขาจะใส่ถั่วฝักยาว แต่วันนี้ไม่มีป้าน้องก็เลยเอาผักชีใบเลื่อยกับ ใบผักชีใส่ไปเพื่อให้มีสีเขียวแล้วก็หอมค่ะ เขาจริงๆเขาจะใส่ถั่วฝักยาวด้วยนะคะ นะคะ ก็เป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดจันทบุรีค่ะ นอกจากตำส้มตำได้แล้วยังเอาไปแกงส้มได้นะคะ เดี๋ยวป้าน้องกลับไปบ้านจะจะแกงส้มค่ะ นะคะ มาลองชิมกันนะคะ สนใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าน้องนะคะ สวนนะคะ เขายังไม่สุกป้าน้องก็จะเอาไปตำส้มตำ นะคะมันต้องเนื้อแข็งๆนะคะป้าน้องก็จะหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้เนื้อต้องแข็งนะคะ เนื้ออ่อนเนื้อเละใช้ไม่ได้ค่ะ ก็จะใส่พริก ใส่กระเทียม แล้วก็มีส้มจี๊ดมีมะนาวมะเขือเทศค่ะ แล้วมีใบผักชีใบเลื่อยค่ะ แต่เขามีนิดเดียวค่ะป้าน้องก็จะใส่ จริงๆเขาใส่ถั่วลิสงหรือถั่วฝักยาว แต่ป้าน้อง มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะใช้ ไอ้ น้ำมะขามเปียกกับน้ำตาล ปี๊บนะคะ ละลายน้ำ แล้วก็จะใส่มะนาวนิดหน่อยค่ะ จะไม่ใช้เยอะนะคะ ค่ะ แล้วก็จะใส่ซีอิ๊วขาวสักหนึ่งช้อนซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ละลาย เป็นน้ำไว้นะคะเดี๋ยวเวลาตำแล้วก็ใส่ไป แล้วก็ชิมรสค่ะ มันก็จะเปรี้ยวเค็มหวานค่ะ เดี๋ยวเวลาตำนะคะ เทียมหยาบๆนะคะ ไม่เห็นเลยว่ะ อ่ะตำกระเทียมหยาบๆนะคะ แล้วก็เอาพริกลงบุบค่ะ พริกใส่สักห้าเม็ดนะคะ ลงบุบ อันนี้จะตำส้มตำทุเรียนนะคะ ป้าน้องผสมไว้นะคะ มันมีน้ำมะขามเปียกมะนาวนิดนึง แล้วก็ซีอิ๊วขาวหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ พอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เธอ ค่ะ
ตักเม็ดมัน
ค่ะ อืมตักเม็ดส้มจี๊ดออกค่ะมันมันมืดหน่อยค่ะบ้านลูกสาวไฟเขาสูง ค่ะเนี่ยค่ะเราก็ บีบมะนาวราดเพื่อให้พริกเนี่ยหอมนะคะเราเอาน้ำที่ ป้าน้องผสมเนี่ยเทลงไปค่ะ เราตะล่อมตะล่อม ค่ะ เราชิม ก่อนนะคะสอนเด็กเขาตำค่ะ ก็จะตักน้ำจิ้มแบ่งไว้นะคะ
เอาลงเลยไหม
อ่ะเอาลงมาใส่ทุเรียนเว้ยเดี๋ยวใส่มะเขือเทศก่อนเดี๋ยวทุเรียนนั่น ไม่เป็นไรใส่มะเขือเทศไปหน่อย ลืมไปไปใส่ทุเรียนก่อนเดี๋ยวมะเขือเทศไม่นั่นอ่ะ ไม่ต้องตำแรงนะโขกๆค่ะโขกๆแล้วก็หยิบทุเรียนใส่ หยิบทุเรียนใส่นะคะ แล้วก็เอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใส่ ตอนนี้ป้าน้องไม่มีถั่วฝักยาวค่ะป้าน้องก็ใช้ผักชีใบเลื่อยกับผักชีใส่ไปให้มันเขียวๆนะคะ วันนี้ป้าน้องตำส้มตำทุเรียนค่ะใครอยากรู้เคล็ดลับและวิธีทำ ตามเข้าไปใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องนะคะ ป้าน้องจะมีวิธีทำและเคล็ดลับ ให้ค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะตามเข้าไปใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องหมอค่ะแล้วก็มาค้างบ้านลูกสาวนะคะป้าน้องก็มาสอนเด็กเขาทำน้ำพริกอ่องค่ะ แล้วก็ผักจิ้มนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกน้ำปูมาจากเชียงรายค่ะแล้วก็มีไส้อั่วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะกินข้าวเหนียวกันค่ะ นะคะมีแกงตูนด้วยค่ะ หรือแกงก้านคูนนะคะ เรามีซุปมะเขือด้วยค่ะ
ให้เห็นไปเลยนะคะ
นะ
งามไหม
มีลาบเหนืออีกต่างหาก